ช็อตนี้ไปได้เงินรางวัลก้อนโตไป 1,024 บาททุกคนทุน600 บาท เราจะไปซื้อ ลูกชิ้นมีหู scatter <laughs> ยังไงคะ scatter ตกหรือเปล่ายังไงเอ่ยยังไง scatter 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 ตกไหม
I'm a savage. Classy, bougie, ratchet. Sassy, moody, nasty. Acting stupid. What's happening? What's happening?
สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่องเจ๊เหมียวพาปั่นนะคะวันนี้เราอยู่หน้าเว็บไซต์ RGTOK นะคะทุกคน วันนี้เจ๊จะมาเล่นเกมหัวกะโหลก เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเจ๊ด้วยนะจ๊ะ เริ่มเกมไปเลย โอเควันนี้เจ๊ก็มีทุนมา600 บาทนะทุกคนเจ๊จะปรับ bet ไป40ดีไหมเอา20ดีกว่าอ่ะ20ดีกว่านะทุกคน ค่ะกับ bet 23ตกมาช็อตแรกยังไงจ๊ะยังไงจ๊ะ ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยอะไรเอ่ยอ่ะ มันก็มา ไม่เงียบไม่เงียบลูกไม่เอา มาอีกไหม ยังไงต่อจ๊ะ ตกหรือเปล่าเอ้ยเจตกมาช็อตนี้ สวยเอาอีก เงียบ ยังเงียบอยู่ ไม่เป็นไรเอ้ย scatter ยังไงคะ scatter ตกมาหรือเปล่า scatter โอ้โห พลาดไปไม่เป็นไร โอกาสเรายังมีเยอะนะจ๊ะกับ bet 20 บาทของเจวันนี้ มาหรือเปล่าอุ้ย10ตกสวยยังไงต่อคะ ยังไงต่อเอ่ยยังไงยังไงโอ้ย ความปังอะเนาะยังไงอีก มาเรื่อยๆเลยทุกคนดูสิยังไงคะ ตกหรือเปล่าโอเค เงียบ ก็ ตัวหมุนด้านบนนะคะทุกคนถ้ามันแตกมันตกมาแล้วมันแตกเรื่อยๆเนาะมันก็จะเพิ่มตัวคูณเข้าไปคูณเป็นเงินอ่ะ มันก็จะได้เยอะกว่าเดิม ก็ดีเลิศ ความปังอ่ะเนาะ ทุนเราก็เหลือ400 บาทไป เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ <laughs> กับเบ็ด20 บาทของเรามันจะเข้าหรือเปล่ายังไงคะ ยังไงเอ่ย มาหรือเปล่า โอเค โอเคมาอีกเคเจตกสวย ยังไง ยังไงต่อเอ่ย ยังไงคะมาหรือเปล่ามาหรือเปล่ามาหรือเปล่า ยังไงจ๊ะยังไงจ๊ะ โอ้ ยังไงคะ bet 40นะเจจะปรับ bet ไป40 บาท ถ้ามันแตกนี่ได้เยอะเอ้ย <laughs> พูดไม่ถูกแล้ว ยังไงคะช็อตนี้ มาอีก เร็วๆเร็วๆยังไงต่อคะยังไงยังไง ช็อตนี้ไปได้เงินรางวัลก้อนโตไป 1,024 บาททุกคนทุน600 บาท ได้กำไรหน่อๆเลยอะดูสิ ยังไงต่อจ๊ะตรงมาอีกหรือเปล่ายังไงเอ่ยเอ้ยสวยทุกคนดูสิช็อตนี้ยังไงคะยังไงเอ่ยยังไงอะยังไงยังไงยังไง ยังไงอีก เลิศ มาอีกหรือเปล่ามาอีกหรือเปล่า748นะคะทุกคนช็อตนี้ยังไงคะ เราก็ได้กำไรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ กำไรแบบเหลือๆเลยอะทุกคนคิดดูเซ เราจะไปซื้อ ลูกชิ้นมีหู scatter <laughs> ยังไงคะ scatter ตกหรือเปล่ายังไงเอ่ยยังไง scatter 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 ตกไหม scatter scatter ตกหรือเปล่าโอเคไม่เป็นไร โอเคไม่เป็นไร ยังไงต่อจ๊ะ มาหรือเปล่าตกเอ้ยสวย เอ้ยมาอีกแล้วทุกคนดูสิความปัง ยังไงต่อ มาอีกตกมาอีก ตกมาอีก อย่า นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเลิศ ยังไงต่อจ๊ะเราก็ได้ไป258 บาท เราได้กำไรแบบเหลือๆเลยทุกคน ก็สำหรับทุน600 bet 20 บาทของเจนะจ๊ะ ส่วนใครที่สนใจสมัครเจจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ก็วันนี้ก็ จบไว้เพียงแค่นี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I'm a savage. Classy, bougie, ratchet. Sassy, moody, nasty. Acting stupid, what's happening? What's happening?